สวัสดีทุกคนนะคะเรามาพบกับเกม เอา
When memories fade, darkness surrounds you.
พบกันในเกมเขาเรียกเกมอะไรวะ เกม
Find the strength inside.
LOL นะคะทุกคนก็เล่นตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้มันก็ยังเล่นไม่เป็นออกของก็ยังบอเป็น เอ้ย นอนเล่นนะเนี่ย เราจะวางอันนี้ไว้ตรงนี้นะทุกคนอึ๊บ เฮ้ย ที่มันมีตัวนั้นด้วย ไอ้หน้าผี ไอ้หน้าผี เอ้ย yo โอ้โอ้ yo what's up yo yo what's up โอ้โห โอ้โห
Exploit their weakness.
โอ้โห มันบอกถอยละ ถอยก็ถอย
I need to gather my strength.
นี่อยากจะฆ่าข้าหรือไง เอ้ย ทีมเอิญมี carry สองตัว เอิญเล่น carry แล้วก็คนนั้นก็ carry เหมือนกัน ทีมเอิญไม่มีแท้งนะคะทุกคน นี่อะไร โอเค ตอนนี้ เกมนี้มันก็จะเดินช้าหน่อยนะ เดินช้ากว่า ROV หลายเท่า นี่
Exploit their weakness.
เป็นไง เจ้า เป็นไง เอ้ย อ๋อที่มันมีตัวนั้นด้วย ตัวปล่อยธนู เก็บไปหมดแล้วจ้า เฮ้ย เดี๋ยวกู นี่ข้ามีอันนี้ด้วย มันใช้ทำอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เราอาจตายได้เว้ย เฮ้ย มันตีแรงเว้ยไอตัวนั้นน่ะ เป็นบอกให้ ตีแรง มันต้องออกของ เกมนี้มันออกของที่บ้านนะทุกคน เราต้องกลับบ้านถึงจะออกของได้นะคะ เมื่อซะก่อน ต้องเมื่อฮอดแล้วเราก็ย่างไปแบบนี้หันย่าง นี่ เล่นแบบเด็กน้อย เล่นแบบเด็กๆคือ
I return stronger than I left.
ดูเลนกลางมัน โพดโพ เอาแม่เอาแม่เอาแม่ เอาแม่คะ
Exploit their weakness.
เอาแม่คะ เอาแม่คะ ตายนะคะ
Monsters are
อ้าวจังไดคะจังไดคะ
You're nothing.
จังไดคะจังไดคะสิตายนะคะระวังนะคะ เดี๋ยวเพื่อนมันก็มา ถ้าเพื่อนมันมาตายแล้วเนี่ย ตายไหม เออ ยึดสต็อปเจ้าหัน
Strike quickly. I like it.
มันเพื่อน เว้ย อันนี้ทำอะไรได้วะ พุ่งไปยังเป้าหมายใกล้เคียง ขอจักอันแน่โอ้ย ไม่เหลือไปให้สักอันเลย เดี๋ยวเดินไปเอาตรงนี้ก็ได้
Exploit their weakness.
เฮ้ยมีคนอยู่ มีคน มีคน ไปหาเพื่อนดีกว่า เดี๋ยววางอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน ปักวอร์ดไว้ก่อน
Come on,
ปิ้ว
let's go. Monsters are everywhere.
Let's go let's go let's go โอ้โอ้ นี่ได้85 บาท โอ้มันออกของได้แล้ว กลับบ้านก่อน ของชิ้นแรกของเอิญ โอ้โห เล่นมา4 นาทีออกของชิ้นเดียวนะคะทุกคน จนไหมล่ะ
Good day.
จน ตอนนี้เงินเอิญ2,700โอ้ย เล่นย่ามใดบ่เคยรวยกับหมู่จักเถื่อ เบิ่งดู มีแต่เงินหน่อยกับหมู่จักไม่เฮ็ดจังใดมันจะเล่นจังใดดอก
Exploit their weakness. You're the hunter.
เล่นยังไงให้รวยวะ เดี๋ยวเอิญจัดอันนี้ก่อน
I return stronger than I left.
เล่นยังไงให้รวยวะ
You're nothing.
นั่น อ้าว ไปเล่น กลางดีกว่า
I like it here. I just might stay.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
It's a good day.
เด็กคนนี้มีหมีด้วยนะเด็กคนนี้ เรียนตัวบัดผู้ใดมากกับบรูนั่น กลับบ้าน
To gather my strength.
แล้วเราได้อยู่มาอยู่เรียนกลางได้ไงวะ
Exploit has spawned. You're nothing.
หยุด เพื่อนน้ำมัน ลองบ่เพื่อนลองบ่เอ้ยเอ้ยบะสูบะสูบะสู โว้เกือบมันตาย เกือบแม่นข่อยตาย สุดยอด เกือบตาย
Exploit their weakness.
ดูดิ สกอร์ศูนย์เบิดเลย เงิน 3,900 นะตอนนี้ เงินเพื่อนขึ้น 7,000 แล้วนะ อ้าว 6,000 เออ เงินเพื่อนขึ้น 6,000
I return stronger than I left. Let's see what you're made of.
นางหมี ไปดันป้อมบนดีกว่า ตายซะ
Exploit their weakness.
ดันป้อมล่างดีกว่า จิ้วจิ้วจิ้ว เอามัน มันเพื่อน มันไม่กล้าออกมาหรอก เฮ้ยเดี๋ยว มาทำอะไรที่ป่าแล้ววะ
Exploit their
เออ
Your team has slain the dragon.
โอ้ ไอ้นี่ฟาร์มอย่างเดียว ไปบนดีกว่า
Monsters are everywhere.
นี่อะไร Danger คืออะไรวะ เจิมบะ คือจังได เอาบ่คะ เอาบ่ เอาบ่ หรือสีร้องบ่ ไปกลางก่อน กลางก่อน เดี๋ยว
Monsters are everywhere.
เฮ้ยมันมากลางหมดแล้วอะ
I need to gather my strength. Exploit them.
เย้ ยิ่งก็ว่าถือเอาแม่เอาแม่
You're nothing.
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเราจะตายแล้ว เอ้ยเอินยิงมันไม่เจ็บเลยว่ะ เออเอาป้อมบนมันน้องเอ๋ย
I returned stronger than I left.
ได้ช่วย4ตัวนะคะไม่ได้ฆ่าเลยสักตัวนะ โพดโผบักโมบักแตงเอ้า ออกของได้พอดี ตอนนี้เงินเอิน6,000แล้วยังไงก็จนกับเพื่อนในทีมอยู่ดี เข้าป่าดีกว่าไปเอาแมงง่องแง่ง แมงง่องแง่งในป่าเยอะมากเอ้ยดีนี่มีแมงบินอยู่นี่ด้วย เล่นอย่างไรให้รวยเห็นนะจักบอลู
I returned stronger than
เล่นอย่างไรบ่ รวยจักเถื่อ อู้ เพื่อนแตก มาดิ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอาดิ เฮ้ย แตกซ้ำ โอ้โหกำลังบูตรงไหนวะ ไม่ได้ขาเลยได้ขาหนึ่ง เงิน 6,900 นะคะตอนนี้ เพื่อนนำไป 9,900 หมื่นแล้ว จะเล่นยังไงให้มันรวยให้มันรวยรวยรวย มันต้องออกตีเร็วก่อนหรือเปล่า
Exploit their weakness.
ไปป้อมล่างก่อนนะน่าจะรวย เออมูเก่งอยู่ ป้อมล่างคลิปน้อยเต็มเลย มันดู
Monsters are everywhere.
เฮ้ย เล่นบน เล่นท็อปโดนแล้วจ้า
Exploit their weakness.
Danger.
เอาแม่สู้ มาจ้องกับเบิร์ดเอาขณะนี้ 5v5 นะคะว่า 5v5 เดี๋ยว กำลังจ้อมกันกำลังสิดันเล่นเขาแล้วตอนนี้ เอาขณะนี้มูบวก จัดให้เพื่อน
Monsters are
อ้าวคือแตกจังสี่บาทที่นี่ ป้อมตีแรงกว่า RV อีกนะเนี่ยอันเนี้ย2 บาทสิแตกเลย นี่เรียบร้อย แตก แตกแตก เอิ้นต้องออกตีเร็วก่อนนะอันนี้มันความเร็วโจมตีนะ
It's a good day for a hunt.
เนี่ย อัตรา critical แล้วก็ความเร็วโจมตี ไปฆ่า monster ป่าเล็กๆนี่กัน ฆ่าพวกยุงในป่าเล็ก
Monsters are everywhere.
นี่ เฮ้ยเพื่อนโดนไล่ว่ะ โดนไล่เหรอเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าไปตอดมันยังไงเพื่อนเราไม่ได้แรงขนาดนั้น มูสิย่างไปแง่มาหานะ
I like it here. Just won't stay.
เฮ้ย จะดันมันจริงเหรอเพื่อน
I return stronger than
เอาจริงเหรอเพื่อน
Bottom turret is under attack.
เฮ้ยเฮ้ยแย่งแย่งเฮ้ยเอาบักกันนี่บักกันนี่บักกันนี่เคยขาเฮาบักกันนี่เคยขาเฮา แม่นบ่บ่เคยบ่เคย ลายเฮาลาย มันเพื่อนเอามัน เออลุมมันเพื่อนเออเออหมูมันมาแล้วหมูมันมาแล้ว เออเจ็บเจ็บอยู่เด้อจ้า ไปกันเด้อจ้า ต้องไปช่วยเพื่อนนั่นเนี่ย
Monsters are everywhere.
เออ โอ้ยกระตุก เกมนี้เดินแบบเดินอันนั้นมาก นี่มันแทงป้อมให้
It's a good day.
โอ้มันแตกเบิดแล้ว เอาอันนี้เอาอันนี้เพื่อน มาเอา Baron Attack Baron นี่เพื่อนแทงให้แล้ว บารอนนะคะ ตัวนี้ แต่เพื่อนดันป้อมกระดันไปเฮาเอาบารอนต่อ นี่
Your team has slain Baron Nashor.
Baron
Enemy turret.
อ้าว
It's a good day.
มันให้กดเล่นบ่คือจังไดมันให้เฮ็ดหยังโอ้เพิ่นก็บ่รู้ไปกดเสย เนี่ย เป็นพรางตัวได้ด้วย เขาเรียกอะไรวะ
Exploit their weakness.
พรางตัว เฮ้ย เน็ตปิ้ง
You're behind
เกิดไหล กอดไหลเกิดหรือกอดอะไรวะ โกด อ่ะเพื่อน ลาดมูอย่างเดียวได้เฮา บังเจิดแบบนี้บัดนี้ ก็ตายตัวบัดนี้จังสิเอา
Exploit.
โอ้ ไฟมูบ่ได้เลย
I like it here. I just want to stay.
เป็นกระตุก เขาไปฮอดป้อมเขา อ๋อ เน็ตซ่า
The Elder Dragon has spawned. Attack the Elder Dragon.
มันตามอื่นมา
I return stronger than I left.
โจมตี เนี่ยเป็นพังตัวได้ เขาเรียกอะไรวะ เขาไม่เรียกพรางตัว เขาเรียกอะไรวะ หายตัว
Your team has slain the Elder Dragon.
นี่
You're nothing. Monsters are everywhere.
เอามัน
Dominating.
ทีมอื่นเจ๋ง
Ally slain.
เอา
Enemy slain.
กว่าจะเดินถึงนะ
Double kill.
เฮ้ยมันไปเอาป้อมล่างเรา
Shut down.
มันไปเอา ป้อมล่างเราว่ะ
I return stronger than I left.
กลับไม่ทันหรอกไอ้เพื่อนยาก แตกแล้วป้อมน่ะ กลับบ้านไม่ทันหรอก <laughs> ชนะ
Victory!
เงี้ยว เอ้ยไม่ได้โล่เหมือนเขาเลย คนอื่นเขาได้โล่หมด โอ้ย ทำไมวะ ทำไมไม่ได้โล่วะ เพราะอะไรวะ ไม่เข้าใจเลยวะ